คุณทนอยู่ในสังคมแบบนี้ได้จริง ๆ เหรอ สังคมที่เต็มไปด้วย Toxic comment สังคมที่แต่ละวันนั้นเต็มไปด้วย Beauty Standard สังคมที่ให้ความสำคัญแต่เรื่องของ Beauty Privilege สังคมที่หาความปลอดภัยให้กับการแสดงออกในความเป็นตัวตนของตัวเองแทบจะไม่ได้ สังคมที่สร้างดราม่าไม่เว้นในแต่ละวัน อย่ามัวแต่จมดิ่งอยู่ในกับดักของสังคมออนไลน์เหล่านี้ ออกมาสร้างสังคมออนไลน์ที่ดี และน่าอยู่ให้กับทุกคนได้ กับโครงการพัฒนาอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ ปีที่ สอง
อาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ในในครั้งที่สองนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมุ่งเน้นก็คือเรื่องของ cyberbullying เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเราเองจะเป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมทางไซเบอร์หรือเปล่าเราจะไป ทำคำพูดของเราในสื่อโลกออนไลน์ให้กลายเป็นอาวุธแล้วไปทิ่มแทงทำร้ายคนอื่นหรือกลายเป็นภัยคุกคามของผู้อื่นหรือเปล่า โดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือเราไม่รู้ตัวเราควรจะต้องสร้างความตระหนักรู้ที่ดีขึ้นในการที่จะป้องกันสิ่งที่เรียกว่าบูลลี่นะคะในสังคมเพื่อที่เราจะเป็น พลเมืองที่มีภูมิคุ้มกันทางดิจิทัลและก้าวเข้าไปสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัลอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ
สังคมของเรานั้นจะเป็นยังไง หากเราเอาแต่รับรู้แต่ไม่ลงมือทำ ออกมาสร้างโลกดิจิทัลของเราให้น่าอยู่กันดีกว่าครับ มาเป็นอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์กับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท digital vaccine ดอท มี